สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับตัวแทนสินค้าซุปเปอร์รวยนะครับที่ว่าซื้อจากทางเพจนะครับไปจำหน่ายที่ร้านนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมร้านตัวแทนของเพจเรานะครับ เรามาพบกับเจ้าของร้านนะครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คุณแม่ครับผมมาจากเพจซุปเปอร์รวย Thailand นะครับผม
จ้า
มาสอบถามหน่อยคุณแม่ซุปเปอร์รวยเป็นไงบ้างขายดีไหมช่วงนี้
ขายดี
ขายดีเนาะ
จ้า
ส่วนไหนขายดีกว่ากันแม่
เท่ากันเลย
เท่ากันเลยเนาะ
จ้า
คุณแม่ขายปลีกราคาเท่าไหร่ครับอยู่ที่นี่
ขายปลีก ขาอันขวดเขียวเนี่ยขาย400
ครับผม
สีแดงเนี่ยขาย450
อ๋อขายตามราคาที่เพจแนะนำเลยนะครับเนาะ
จ้าจ้า
ครับผม นี่ครับสีเหลืองนะครับ400สีแดง450 บาทนะครับผม ยอดขายก็โอเคอยู่นะแม่เนาะลูกค้าตอบรับดี
จ้า ตอบรับ
เดือนนี้แม่สั่งมาเป็นรอบที่5แล้วนะครับ
จ้า
รอบหนึ่งก็ลังหนึ่งนะครับอันนี้ก็รอบ5ก็5ลังนะครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆไหมครับแม่
จ้า
ยายซื้อซุปเปอร์รวยนะจ้า
ลูกค้ามาพอดีเลย
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
จ้ามื้อนี้มาซื้อซุปเปอร์รวยเลยค่ะเด้อ
ครับผม
ของดีของแท้เลยค่ะนี่
ใช่ไหม
ค่ะ
พี่ปกติก็ซื้อที่ร้านนี้เลยหรือเปล่าครับ
มาแตะซื้อร้านนี่บ่มียามบ่มีเงินก็เซ็นเพิ่นก็ให้เซ็นค่ะร้าน
โอ้ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> เพิ่นใจดีเนาะ จ้า
แล้วปกติใช้ซุปเปอร์รวยนานแล้วหรือยังครับ
ใช้มาดนละเด้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ใช้ยี่ห้ออื่นมาใช่ไหมครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็ใช้ยี่ห้ออื่นมาค่ะเดี๋ยวแต่ว่ามาพอซุปเปอร์รวยนี่ก็คือโอเคค่ะ
ครับผมใช้ซุปเปอร์รวยเป็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
หน้ายางนิ่มเปลือกยางก็นิ่มค่ะ
อ๋อหน้ายางนิ่มเปลือกยางก็นิ่มเนาะ
ค่ะ ยางก็ออกดีดีจ้ะ
ใช่ไหมครับเปอร์เซ็นต์ดีไหมครับ
จะเปอร์เซ็นต์ดีจ้ะเอาหยอดน้ำส้มหน่อยๆนึงก็แข็งดีค่ะยางว่ามีน้ำจ้า
ใช่ไหมครับ ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
จ้ามันมีสองตัวนี่แหละค่ะแล้วแต่ไผมักเนาะค่ะเนาะอันนี้ที่ตัวสีฟ้าๆนี่ก็อยู่ราคา400
ครับผม
บาทค่ะ
ครับผมแล้วปกตินี่ก่อนใช้ซุปเปอร์รวยนี้ได้ยางกี่กระสอบครับ
แต่ก่อนบ่ทันได้มาใช้ซุปเปอร์รวยเนาะค่ะได้ยางอยู่อัน4 สอบ5 สอบนี่แหละจ้ะแต่พอว่าเฮามาใช้อันนี้ก็ ขึ้นมาเป็นเครื่องเท่าพุ่นเด้ค่ะผู้มู่กระเจนต้นเนาะค่ะเนาะไปเยี่ยมสวนเฮามันเป็นอย่างไรขี้ยางเฮาเนาะ
อ๋อ รอบล่าสุดได้กี่กระสอบนะครับ
นี่ ล่าสุดนี่ค่ะได้14 กระสอบจ้ะ
14กระสอบ
จ้ะ
รวยเลย
บ่มู่ก็ไปเห็นอยู่นะคะก้อนขี้ยางว่าเป็นตึกคอนโดพุ่นละ4 เมตรนะคะ
สีมีด
ค่ะอีหลี
เท่ากับเป็นคอนโดเลยเหรอครับ
จ้าแม่นอีหลีได้ยางอยู่สวนให้
โอ้โหอันนี
จนมู่สะอ่อนอีหลียาง้นะ
ยืนยันจากผู้ใช้โดยตรงเลยนะครับ
จ้าจากลูกค้าของซุปเปอร์รวยนี่แหละค่ะนี่ของมากของชอบมีผู้ใดอยากเบิดหนีฟ้ามาใช้ตัวนี้ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเบิดหนีวะ
ครับผม ครับคุณแม่ด้านขวานี่คือเจ้าของร้านนะครับอันนี้คือลูกค้านะครับ
จ้า ลูกค้าลองเด้อค่ะเด้อบ่เสียหายหลายเพื่อนี่เป็นร้านกสิเบิดไว้ๆค่ะคันใช้ซุปเปอร์รวยตัวนี้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
บ่ได้โฆษณาขายได้ของแท้เด้อค่ะนี่
<laughs> ครับผมยืนยันจากผู้ใช้ผู้ซื้อโดยตรงเลยนะครับผม
จ้า จ้า จ้าจ้า
โอเค
เอาใส่ถุงยายบัดนี้
ใส่ถุง <laughs> ครับผม อันนี้ใช้ทั้งสองสูตรเลยใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
โอเค
โอเค
ครับ
ไปก่อน
ขอบคุณแม่มากเลยนะครับถ้าใช้ดีบอกต่อด้วยนะ
จ้า จ้า จ้าจะเป้าไห้นะคะเด้อ
ครับผมขอบคุณมากครับ
จ้า มาเอาอันนี้ไปใส่นี่พี่ซุปเปอร์รวยนี่อยากรวยนะอย่าลุกตุ่มหลาย
อ่า อันนี้ตัวแทนขายโดยตรงของเราเลยนะครับคุณแม่มีอะไรฝากบอกคนที่ว่ายังไม่กล้าซื้อไปใช้ไหมครับ
จ้าจ้า ฝากกันผู้บ่ทันได้ซื้อไปใช้แล้วมาเอาไปใช้เด้อจ้ามันใช้ดี
อ๋อ
หน้ายางก็นิ่มเขาเจ้าว่าผู้เขาเจ้าใช้แล้ว
นั่นแหละครับขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับขอให้คุณแม่กิจการ เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยเป็น10เท่าเลยนะครับคุณแม่
จ้าจ้า
ครับผมเราจะโตไปด้วยกันนะครับขอบคุณที่ไว้วางใจซุปเปอร์รวยของเรานะ
จ้าจ้า จ้า
ขอบคุณแม่มากนะครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
สวัสดี